และเหล่าศิษย์อาจารย์ครูบาอาจารย์มหาลัยธรรมศาสตร์นะคะหัวหงอกหัวดำทั้งหลายถึงเวลาแล้วต้องปกป้องมหาวิทยาลัยนะใครอยากจะรู้จริงๆเนี่ยเชิญพิธาไปและไปเนี่ยพูดบิดเบือนทางการเมืองปล่อยให้ครอบงำนักศึกษาใหม่อย่างนี้ได้อย่างไรเล่า นะ เนี่ยทำไมอะเสียใจจริงๆอาจารย์เสรีบอกทำไมถึงไม่เชิญอาจารย์เสรีล่ะอาจารย์ไม่ได้กล่าวแต่อาจารย์แค่บอกว่าฉันเสียใจจริงๆทำไมครูบาอาจารย์เป็นอย่างนี้กันหมดอาจารย์ก็เสียใจนะคะอาจารย์จะเสียใจ ไม่ใช่แค่อาจารย์ที่เสียใจอาจารย์บอกรู้สึกเศร้ามากเลยฉัน เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานเพื่อนใหม่ธรรมศาสตร์ที่มีการเชิญพิธาไปผู้บรรยายนะคะเป็นผู้บรรยายมาอะไรปีหนึ่งนะคะปฐมนิเทศอะไรต่างๆนะแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะหัวข้อในการบรรยายเนี่ยอะไรกันนะคะเขาประสบความสำเร็จอะไรกันถึงต้องไปเชิญให้มาบรรยายก็รู้อยู่แล้วก็มี agenda ทางการเมืองก็รู้อยู่แล้วเขามีเรื่องอะไรอยู่แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีเรื่องคดีต่างๆอยู่และโดยเฉพาะคดีสำคัญของชาติเนี่ยครูบาอาจารย์นี่ก็ยังจะต้องแบบเชิญใช่ไหมเนี่ยมันไม่มีใครแล้วใช่ไหมครูบาอาจารย์เนี่ย อาจารย์เสรีก็เดือดดาลแล้วก็ไม่ใช่แค่อาจารย์เสรีที่เดือดดาลนะคะหลายคนนะคะหลายคนก็นะคะมีความรู้สึกเดือดดาลเช่นเดียวกันนะคะนะคะเดือดดาลเช่นเดียวกันนะคะเดือดดาลมีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมถึงแบบว่านะ ดาราเซเลบเยอะแยะทำไมไม่เชิญนะทำไมถึงเชิญนะคะมหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยทั้งมหาลัยไม่มีใครแล้วเหรอศิษย์เก่าคนอื่นไม่มีใครแล้วหรือ ศิษย์เก่าประเภทที่ไม่ติดหนี้บัตรเครดิต800,000มีไหมศิษย์เก่าที่ประเภทที่ไม่ติดหนี้บริษัทตัวเองล้มละลายเนี่ยมีไหมศิษย์เก่าที่ประเภทที่ไม่ล้มละลายทางความคิดทางการเป็นผู้นำเนี่ยมีไหมศิษย์เก่าประเภทที่นะคะไม่ติดคดีอะไรเลยนะคะศิษย์เก่าประเภทที่ไม่โกหกพกลมเนี่ยมีไหมและศิษย์เก่าประเภทที่นะคะมีการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ความสามารถจนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี2-3 สมัยนี่ไม่มีใครที่จะต้องถูกเชิญไปหรือไงโอ้ในชวนอะไรต่างๆเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้ง2 สมัยเป็นประธานสภามาตั้งสมัยหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์เหมือนกันทำไมไม่คิดที่จะเชิญใครถามมาริกาไม่มีใครถามแต่พูดเอง <laughs> โอเคนะคะนั่นน่ะสินะคะมันมีเยอะแยะมากมายนะคะนั่นแหละไม่เราก็เข้าใจมอธรรมศาสตร์แหละเขาก็คงจะอาศัยแบบความเป็นกระแสความทันสมัยความศิวิไล ทันสมัยตรงไหนอะมาริกา <laughs> มาริกาทันสมัยตรงไหนทันสมัยตรงที่หน้าตามันจะเข้าเทรนด์เกาหลีนิดนึงแล้วทันสมัยตรงไหนอีกทันสมัยตรงที่ว่ามันมีคดีที่ค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างที่จะ hot issue คดีอะไร112ไงมึง <laughs> คดี112ใช่ไหมคดี112นะคะค่อนข้าง hot ไง hot ติดตลาด hot ติดประหลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นคนที่อยู่ในกระแสเอาไปแล้วรู้สึกแห่แหนแต่ <laughs> โอเคนะคะนั่นแหละธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะเป็นเรื่องธรรมดาแต่บอกก่อนนะ นะคะ พิธานี่ไม่เท่าไหร่นะคะอาจารย์ปริญญานี่หนักอาจารย์ปริญญานี่หนักทำไมคะอาจารย์ปริญญาเนี่ยนอกจากจะเป็นพ่อยกขาอวยพ่อยกขาอวยแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ปริญญาเนี่ยล่าสุดก็อวยใครอาจารย์ปริญญานี่อวยหนักข้อเลยอาจารย์ปริญญาขึ้นเวทีเหมือนกันเทวานฤมิตนี่นะอาจารย์นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นี่นะนอกจากจะเป็นนะคะนักวิชาเกินนักวิชาล้นและนักวิชาการประจำรายการโทรทัศน์ต่างๆในช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมาหลังจากนั้นดิฉันก็ไม่ค่อยเห็นแกเท่าไหร่ทำไมอะไม่ค่อยเห็นแกขึ้นเวทีที่ไหนไม่รู้เขินหรือเปล่าเขินทำไมคะเขินที่ถูกโหวตแล้วไม่ชนะเลือกตั้งคือเชียร์ไปเยอะไง ก็ขึ้นไปนะคะกล่าวรำลึกถึงอาจารย์ป่วยเอื้อมภากรกล่าวรำลึกถึงปรีดีพนมยงค์และกล่าวตอนหนึ่งบอกว่ากลอนประกาศความดีไว้ให้ถวิลจากนี้ไปจะมีใครในแผ่นดินเป็นอาจินประทีปธรรมกระทำการประสลัดนะคะคือแบบยาวแหละกลอนเขาก็ยาวแหละนะคะกลอนเขาก็ยาวแหละนะคะกลอนเขาก็ยาวแหละ นะคะแต่อยากจะบอกนะคะนิสิตนักศึกษาบอกพิธาบอกอาจารย์ปริญญาและบอกทุกคนนิดนึงต่อไปนี้เป็นเสียงบอกจากดร.มัลลิกาซึ่งดิฉันไม่ได้จบธรรมศาสตร์แต่ว่าดิฉันเนี่ยเรียนหลักสูตรบริหารระดับสูงของธรรมศาสตร์เพื่อสังคมรุ่น9นมท9นะคะก็จะมีความเป็นธรรมศาสตร์อยู่จะงอยหนึ่งตรงที่ว่าเป็นนะคะหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงรุ่น9ของนมทธรรมศาสตร์เอางี้นะคะดิฉันขอบอกอาจารย์ปริญญาบอกพิธาบอกอาจารย์นิสิตนักศึกษารวมทั้งนักศึกษาใหม่ปีหนึ่งด้วยนะคะบอกทุกคนนิดหนึ่งว่าการที่จะไปอวยปรีดีพนมยงค์ช่วยรู้ไว้ด้วยว่าปรีดีเนี่ยที่ตั้งสถาบันการศึกษาตรงนั้นขึ้นหลังการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยที่ดินตรงนั้นที่ตั้งไม่ใช่ที่ดินของพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของปรีดีพนมยงค์ ส่วนกรณีของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรเอาละนะคะอันนี้นะคะก็ถือว่าอาจารย์ป่วยนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักวิชาการนะคะที่มีให้วิทยาการทางด้านการศึกษาต่างๆต่อยอดมาในช่วงยุคต่อจากนั้นนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ขณะเดียวกันขอให้รู้ไว้ว่าการที่นะคะจะนำใครก็ตามโดยเฉพาะคนที่นะคะมีคดี112และคนที่ยังไม่สิ้นสงสัยว่าจะอะไรทำไมกับประเด็นเรื่อง112และคนที่นำพาองค์คาพยพของพรรคการเมืองทั้งพรรคขยับในเรื่องของการที่จะนะคะไปลุกล้ำนะคะในเรื่องของการปกครองประเทศนะคะแล้วก็ลุกล้ำในความเป็นอธิปไตยไทยที่รวมการปกครองอยู่ในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยใช้นะคะมาตรา112เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ถูกสิ้นสงสัยศาลก็ยังจะต้องไต่สวนและคนที่นะคะถูกสังคมกำลังตราหน้าว่าแบ่งแยกประชาชนกำลังถูกนะคะวิพากษ์วิจารณ์วิจัยในเรื่องของความนะคะรักผืนแผ่นดิน คนลักษณะอย่างนี้เป็นไอดอลตรงไหนของการที่จะไปให้นิสิตใหม่เขารับทราบ อเจนดาต่างๆของตัวเขา อะไรที่ทำให้อาจารย์วิเคราะห์สังเคราะห์และสรุปประมวลรวมแล้วว่าคนคนนี้ที่นะคะไปยืนตระหง่านนะคะในการทำกิจกรรมร่วมของการปฐมนิเทศคนคนนี้ฉลาดกว่าอธิการบดีตรงไหนคนคนนี้เขามีมันสมองมากกว่ารองอธิการทั้งหมดอย่างไรคนคนนี้เนี่ยนะคะเขามีความรู้ความสามารถมีทักษะมีวิทยาการต่างๆในการที่จะรับนักศึกษาปีหนึ่งของธรรมศาสตร์มากไปกว่าอาจารย์ปริญญาซึ่งเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์ม.ธรรมศาสตร์และคณะบดีอื่นๆของทุกๆคณะอย่างไร ธรรมศาสตร์ไม่มีใครที่มีสติปัญญาความรู้ความสามารถทักษะหรือเป็นไอดอลครูบาอาจารย์ธรรมศาสตร์เป็นอะไรกันไปหมดไม่มีใครที่จะลุกขึ้นมาในการที่จะให้วิทยาทานให้ข้อคิดให้ข้อแนะแนวแนะนำกับนักศึกษาใหม่ปีหนึ่งแล้วหรอ ถึงต้องใช้คนที่มีชนวนของประเทศมีชนวนของสังคมถึงต้องใช้คนที่มีคดีไปยืนตระหง่านอยู่บนเวทีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รองรับธรรมศาสตร์ไม่ใช่เอกชนแต่ธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐและธรรมศาสตร์ใช้ภาษีธรรมศาสตร์ใช้สถานที่ธรรมศาสตร์ใช้งบประมาณจากรัฐในการทำนุบำรุงการศึกษาและที่สำคัญที่สุดแทนที่จะนำอำนวยอวยพรนะคะเชิดชูปรีดีพนมยงค์นะคะในพื้นที่ของธรรมศาสตร์ควรที่จะรู้ด้วยหรือไม่ก็คือควรจะเชิดชูด้วยว่าพื้นที่ตั้งมหาวิทยาลัยตรงนั้นทั้งคุ้งนะคะตรงที่ตั้งธรรมศาสตร์ตรงที่ตั้งศิลปากรตรงที่ตั้งตรงนั้นเป็นที่ดินของรัฐของหลวงและเป็นที่ดินของ พระเจ้าแผ่นดิน ตั้งแต่สมัย รัชกาลที่1จนมารัชกาลที่2รัชกาลที่3และที่สำคัญย่านนั้นทั้งย่านเมื่อก่อนเป็น วังหน้า ถ้าเกิดคนจำได้เรื่องเกี่ยวกับวังหน้าวังหลังนะคะหลังจากที่มีสมัยรัตนโกสินทร์ หลังจากเริ่มต้นแผ่นดินรัตนโกสินทร์ เราย้ายจากกรุงธนบุรีฝั่งนู้นนะคะมาเริ่มต้นรัตนโกสินทร์ฝั่งนี้เพราะฉะนั้นตรงนั้นนะคะเป็นวังเก่าเป็นที่ประทับเก่าและหลังจากนั้นนะคะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมีการปฏิสังขรณ์มีการยึดที่ดินที่ดอนต่างๆไปนะคะก็ไปใช้ตรงนั้นนะเป็นที่ตั้งมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นจะต้องรู้ที่มาที่ไปว่าที่ดินตรงส่วนนั้นไม่ได้เป็นของคนไม่ได้เริ่มต้นเลยไม่ได้เป็นของใครไม่ใช่เป็นคนของบรรพบุรุษของปรีดีหรือของผู้ใดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะคำนึงถึงที่มาประวัติศาสตร์นะคะหรือว่าจะมีการจุดธูปจุดเทียนในการที่จะทนุบำรุงเพื่อบำรุงการศึกษาก็ควรที่จะกราบสักการะบรรพบุรุษเจ้าที่ของธรรมศาสตร์ด้วย ควรที่จะต้องจุดธูปจุดเทียนไหว้สักการะบูชาและกราบบรรพบุรุษเจ้าที่ของเจ้าของที่ดินตรงนั้นด้วย นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยดิฉันมีความรู้สึกว่าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเพราะว่าธรรมศาสตร์ไม่ได้ประกอบขึ้นมาเพียงเพื่อว่าจะให้พิธาเนี่ยนะคะได้โชว์ศักยภาพและธรรมศาสตร์ไม่ได้ประกอบขึ้นมาเพียงเพื่อว่าจะมีไว้ให้บรรดาครูบาอาจารย์ซึ่งนะคะเป็น พ่อยกแม่ยกกองเชียร์ของพรรคการเมืองบางพรรคได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของวิชา ส่วนตัวของตัวเองเท่านั้น นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดิฉันถือว่าธรรมศาสตร์เนี่ยมันเป็นที่หลอมรวมและเป็นตลาดวิชาในยุคเริ่มต้น ก่อนจะมีรามคำแหงมีธรรมศาสตร์เป็นสถานที่ตลาดวิชาเป็นมหาลัยเปิดมาก่อนก่อนที่จะเป็นมหาลัยปิดและก่อนที่จะเป็น วิทยาการต่างๆออกมาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จบธรรมศาสตร์เยอะแยะมากมายนะคะรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นแต่ทำไมบรรดาครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบันนะคะถึง จำกัดจำเขี่ยความเป็นธรรมศาสตร์ไว้ให้เฉพาะคนที่มีความคิดในลักษณะก้อนความคิดหรือก้อนสมองแบบเดียวกันกับกลุ่มพรรคการเมืองบางพรรคเท่านั้นอะไรที่ทำให้บรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายใช้เอกสิทธิ์ในการที่จะใช้ตลาดวิชาในธรรมศาสตร์หรือใช้มหาลัยธรรมศาสตร์เป็นองค์กรในการที่จะรองรับพรรคการเมืองบางพรรค อะไร ที่ทำให้ครูบาอาจารย์ มีความคิดลักษณะแบบนั้น นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่อยากจะส่งสัญญาณไปถึงบรรดาอธิการบดีและก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายและหลังจากนี้เป็นต้นไปธรรมศาสตร์จะไม่เหมือนเดิม หลังจากวันนี้เป็นต้นไปมหาวิทยาลัยก็จะไม่เหมือนเดิมและหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ความคิดเห็นจากทุกฝ่ายที่พุ่งไปที่ธรรมศาสตร์ก็จะไม่เหมือนเดิมและจากนี้ไปบรรดาศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ทุกรุ่นก็จะขยับและทุกคนก็จะไม่ปล่อยให้อาจารย์ ลุกแก่อำนาจใช้เอกสิทธิ์เกินความจำเป็นของนักวิชาการอีกต่อไปเชื่อสิว่าหลังจากนี้ธรรมศาสตร์จะเปลี่ยนไป และจะไม่เหมือนเดิม